นี่ครับ แก๋งบ่าฟักแก้วน้อยครับผม แก๋งเมี่ยงๆ ครับผม มา ตำพริกก่อน หอมขาว แดง พริกแดงครับ ใส่ไปเลย 10 เม็ด ล่นๆๆ ประมาณนี้ บ่ต้องเรียกล้ำครับ แก๋งเมี่ยงๆ ครับผม ง่ายๆ เนาะ พอ เนี่ย บ่าฟักแก้วน้อยครับผม น้ำตั้งไว้ละ แล้วก็นี่ครับ ใส่เลย นี่ครับ ตามด้วยน้ำแห้งนะครับ นี่ รอน้ำเดือดสักกำครับผม สุดจัดเลย เดือดแล้วก้าครับผม นี่ ใส่ไปเลย บ่าฟักแก้วหน่อม นี่ก็ง่ายครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะตุ๊บตะไคร้ใส่สักหน่อยครับผม ใส่ลงไปสักหน่อยครับผม ให้มันหอมครับ อันนี้แก๋งม่วงๆ เมี่ยงๆ นะครับผม แบบเมี่ยงแต๊ๆ ครับผม หอมแฮะครับ
เดือดได้ตี้ละก้า ปรุงรสนิดหน่อย ไม่เห็นเนาะ นี่ครับ เพิ่มพลังแก๊สนิดหน่อย เหมาะแล้วครับผม ตบท้ายแล้วครับนี่ หอมใบหอม นี่ครับผม โอเค เดี๋ยวเรียบร้อยครับ แกงมะเกี้ยครับผม อ๋อ สักหน่อย สักหน่อย เต็มถ้วยเลย กินง่ายอยู่ง่ายครับผม มาครับ โอ้ย ฮ้อน สวัสดีวันหยุดครับผม นี่หยุด แซ่บ นี่ครับ <coughs> ข้าวงายครับตอนเนี้ย จะบ่าย 3 แล้ว มาครับผม <coughs> กินข้าวด้วยกันครับ เพื่อนๆ ทุกคน แก๋งฮ้อนๆ ครับ เหมาะ ทำคลิปก็บ่ใค่มีคนดูครับผม รู้สึกว่าเริ่มจะท้อละ คอนเทนต์น่าจะบ่ดีเท่าใดครับผม ฝากเพื่อนนะครับผม ช่วยกันดูหน่อยครับ กิ๋นเร็วบ่ได้ครับผม มันฮ้อน บ่ใจ้หยังเนาะ แต่เหมาะขนาดครับ ไขมันบ่มีครับผมเนี่ย แก๋งเมืองๆ จากบ้านๆ เนาะ เป๋นลาบเป๋นซ่าเนี่ยไว้ก่อนครับ บ่มักครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อนๆ หากชมคลิปกั๋นเมินๆ หน่อยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ครับผม สวัสดีครับ